ทอดไก่ อุ้ย กระทะแม่คือแต่อยากอาย เอาใหม่ ทอดไก่ใส่เกล็ดขนมปังด้วย ต้องเฝ้าเดี๋ยวมันจะไหม้ ใช้ไฟอ่อนๆ เดี๋ยวมันจะไหม้ เพราะว่ามันมีเกล็ดขนมปังซุกอยู่ เหมือน KFC อะ ตินั่งรอใครอ่ะ ติ ตินั่งรอใคร เปิดประตูออกมาเพิ่งไปทอดไก่มา ตินั่งรอใครลูก โอ้ย ถ่าเจ้านาย ถ่าเจ้านาย แต่ไปสารคามใกล้พอเดือนแล้ว เจ้านายบ่ทันมาอยู่ มา มากินไก่ทอดมา แม่ทำไก่ทอดให้หนูมา นี่ไก่เสร็จแล้ว ไก่เสร็จแล้ว ฮะ เมนูวันนี้ก็มีแต่ไก่เนาะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นทอดไก่เนาะ มื้อนี้ก็ได้ไก่ทอด อันนี้ก็ไก่ทอดคือกัน มีสองจานเนาะ มันบ่ได้ไหม้เด้ เพราะว่าถ้าเฮาบ่ทอดให้มันประมาณนี้ ข้างในมันก็สิบ่สุก เพราะว่าข้างนอกเฮาเอาเกล็ดขนมปังไปโอบไว้ มันต้องประมาณนี้ บ่เป็นหยัง เฮากินข้างนอก หมากินข้างใน น้ำจิ้มก็ได้น้ำจิ้มไก่ปกติแหละ หมกไก่ ทอดไก่และทอดไก่ โอเค ตำบักถั่วยังอยู่ มาลูกมากิน คุณผู้สิกิน มา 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 เฮ็ดหน้าจังซั่น แม่สิหั่นใส่ข้าวให้หน่อยๆ มา คนเก่งมา ย่างมาหาแม่เร็ว หนูน้อย ย่างมาลูกมา เออ มานี่แม่อุ้มมา มานี่แม่อุ้ม คือจั่งเลี้ยงหนูนี่แหละพี่น้องเบิ่ง หนูน้อย เต่ายักษ์บ่ทันตื่นอยู่ข้างหลัง มาลูกมา ไม่ต้องให้อีบูกินนะ มาลูกมา ให้อีแคะกินผู้เดียว มาลูกมา หนูน้อย เออ เครียด เครียดอยากออกไปกินหญ้า มึงเต่ายักษ์ มาหาแม่มาลูกมา เออ มา ย่างมา ย่างมา แม่เอาให้